ศีสิงห์ครับนับจากนี้บวกไปหนึ่งปีครึ่งซื้อติดไว้ทุกงวดแล้วกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉลากสลากที่เป็นสลากรัฐบาลถือว่าการงานดีการเงินดีเดินอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นนะครับแต่ว่าดาวเจ้าเรือนการเงินยังคงเดินพักรององศาอยู่โชคลาภสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะฮะชาวราศีสิงห์ถ้าถามว่างวดนี้มีโชคไหมแล้วแล้วก็บอกได้เลยว่าชาวราศีสิงห์ครับนับจากนี้บวกไปหนึ่งปีครึ่งซื้อติดไว้ทุกงวดแล้วกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉลากสลากที่เป็นสลากรัฐบาลสลากออมสินสลากออมทรัพย์สลากธกส สามารถซื้อติดเอาไว้ได้เลยเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคใหญ่ตลอดหนึ่งปีครึ่งนี้นะครับเพราะว่าดาวแห่งโชคลาภได้เดินโดดเด่นสว่างไสวอยู่ในดวงชะตาสำหรับชาวราศีสิงห์โดยเฉพาะเลยครับชาวราศีสิงห์ครับโชคลาภของคุณตัวเลขมาจาก มาจากคนรักและคู่ครองของคุณนะครับเพราะว่าคนรักและคู่ครองของคุณแฟนของคุณนั้นจะให้โชคให้ลาภกับตัวคุณนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาจากคำพูดของเขานะครับเวลาแฟนคุณพูดอะไรให้เขาพูดตัวเลขออกมานะครับสำคัญว่าต้องออกมาจากลมปากนะฮะออกมาจากลมปากไม่ใช่ออกมาจากไม่ได้เอามาจากอายุไม่ใช่เอามาจากบัตรประชาชนไม่ใช่เอามาจากเบอร์โทรศัพท์แต่จะต้องออกมาจากคำพูดของแฟนสำหรับชาวราศีสิงห์แต่ถ้าชาวราศีสิงห์ที่ตอนนี้โสดสนิทสิทธิ์ใจหน้านะฮะไม่มีแฟนไม่รู้จะไปถามคนรักจากไหนผมก็บอกเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าไม่มีแฟนไม่มีคนรักแล้วเราก็ให้ เอาตัวเลขโชคลาภนั้นมาจากคุณแม่ของคุณครับให้กับคุณแม่ของคุณให้คุณแม่ของคุณได้พูดได้บอกกล่าวว่าเลขมงคลเลขที่ให้โชคนั้นมาจากเป็นเลขอะไรดีนะครับคุณแม่จะให้โชคสำหรับชาวราศีสิงห์ครับ ชาวราศีสิงห์ครับภาพรวมดวงชะตาในปักนี้เนี่ยนะครับถือว่าการงานดีการเงินดีเดินอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นนะครับแต่ว่าดาวเจ้าเรือนการเงินยังคงเดินพักรององศาอยู่นิดนึงก็เลยทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นภาวะการเงินนั้นมีตัวเลขอินคัมเข้ามาแน่นอนแต่อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าอยู่บ้างรวมไปถึงนะครับการงานได้มาจากลูกค้าเก่าๆ connection เก่าๆเข้ามาช่วยเหลือทำให้งานของคุณนั้นสะดวกราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับภาพรวมดวงชะตาสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นมากในช่วงนี้ก็คือความวุ่นวายในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเขาบอกว่าการงานที่คุณวางแผนเอาไว้อาจจะไม่ได้ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะงานก็ดีรักก็วุ่นเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์อีกหนึ่งเดือนเลยล่ะครับ และไพ่พยากรณ์สำหรับชาวราศีสิงห์ในปักนี้เนี่ยนะครับได้ไพ่ พุทธพยากรณ์ครับซึ่งไพ่ใบนี้คือลักษณะของการวางแผนและการเตรียมงานดังนั้นชาวราศีสิงห์จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้มีแผนสำรองเอาไว้เสมอสำคัญนะครับว่าต้องมีแผนสำรองเอาไว้เสมอเพราะคุณวางแผนอะไรไว้หนึ่งอย่างโอกาสที่จะนะฮะทำตามแผนคุณทุกอย่างนั้นอาจจะไม่ได้ตรงตามแผนทั้งหมดอาจจะต้องมีแผนหนึ่งแผน A แผน B แผน C เตรียมเอาไว้เสมอจะทำให้ชาวราศีสิงห์ใช้ชีวิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ยืดหยุ่นเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดง่ายๆครับ อย่าลืมนะครับ หากชอบคลิปนี้แล้วก็กด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับ กับช่องดวงเด็ดเด็ดดวงกับพี่หมอท๊อป และกดกระดิ่งติดเอาไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าอัปเดตดวงเมื่อไหร่ อัปเดตโชคเมื่อไหร่คุณจะได้ติดตามและทันเหตุการณ์ทุกงวดทุกโชคสำหรับคุณครับ กับดวงเด็ดเด็ดดวงและพี่หมอท๊อปครับ
พญาเล็บครุฑวัดพระนอน จังหวัดเพชรบุรี คนโบราณเรียกว่ากระจับเงินกระจับทอง ผู้ที่มีไว้ครอบครอง รับราชการดี มีอำนาจบารมี ทำกิจการงานค้าขายร่ำรวย รุ่งเรือง ใช้พกติดตัวออกไปค้าขาย ช่วยเกี่ยวเงินเข้าและกันภัย และจะมีอำนาจวาสนาดุจดังพญาครุฑ สนใจบูชา ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ย้ำ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า